สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและนานานักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ผมน้าต้อสายจ๊ากก็พาทุกท่านมา Fishing on tour ที่ บ่อตกปลาครัวริมบึงครับ ตั้งอยู่ในเครือสหพัฒน์นะครับ แถวแยกเก้ากิโลครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับ จากปกติลงหมายธรรมชาติ วันนี้เรามา อลองเป็นบ่อตกปลา บ่อนี้เป็นบ่อเหมาครับคันละห้าสิบบาทครับ เราตกแล้วสามารถเอาปลาออกได้หมดครับ ปลาบ่อนี้ก็จะมี ปลายี่สก ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลาบึก อ่า แล้วก็ปลาเบญจพรรณต่างๆครับ ประมาณนั้น แต่ส่วนใหญ่ปลาบ่อนี้ก็จะมีปลาสวายครับ วันนี้ หลักๆของเราคือจะมาตีปลาสวายครับ ตอนนี้เราก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับ คือวันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือมีการ มิตติ้งครับ เป็น มิตติ้งกลุ่มเล็กๆของพวกเราครับ ตอนนี้สมาชิกของเราก็ยังไม่มาครับ คือตอนนี้ผมมาคนเดียวก่อนคือมาเฝ้าเบ็ด สมาชิกเราไปทำธุระ เดี๋ยวสายๆหน่อยสมาชิกก็จะมาสมทบครับ ยังไงฝากทุกท่านเป็นกำลังใจและติดตามรับชมครับว่าวันนี้เราจะได้ปลากันไหม อ่านี่เป็นบรรยากาศของบ่อนะครับ บ่อนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่ครับ มีเนื้อที่กว้างมากครับ ปลาค่อนข้างหลากหลายครับ นี่ครับ บ่อใหญ่มากครับ ก็ เหมาะแก่การพักผ่อนแล้วก็ สังสรรค์ครับ วันนี้เราก็มาลงกันอยู่หน้านี้ครับ อันนี้ครับ นี่ครับพื้นที่บ่อ ใหญ่มากครับ เมื่อเช้า ก็ตอนนี้ก็ได้ปลาสวายไปหนึ่งตัวครับเป็นสวายน้อย ก็มาแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วครับ ปลาก็ไม่กินครับ เราจึง เราก็เลยทำการ ลวกจิ้มปลาชะโดครับแล้วก็มีส้มตำน้ำจิ้มนะครับ นี่ครับ เนื้อปลาชะโดครับ น้ำจิ้มครับ
กินบ่อนะ
นี่ครับทีมงานครับ นี่นำโดยจันลงครับอ่า นี่โปรเจกต์ครับอ่า นจิตครับอ่านรงครับมานรงโชว์หน่อย อ่าโปรเบสครับ อ่าโปรเบสชนแก้วหน่อยอ่าสวัสดีครับนายาครับ
แซ่บแซ่บ
อ่าแซ่บ ตามด้วยครับติดที่สามนี่พ่อครัวครับเชฟครับสั่งตรงมาจากเมืองโอซาก้าครับประเทศญี่ปุ่น นี่ สุดยอดนะครับ นี่ครับ มาแล้วมาแล้ว สายใหญ่ครับดูท่าทางแล้วโอ้โหคันโกงเลย มาแล้ว โอ้สายใหญ่มากครับ ดึงไม่เข้าเลยครับ ปลาบึกหรือเปล่าปลาบึกหรือเปล่าครับ อืมกองเชียร์เยอะ กองเชียร์เยอะมากครับ อ๋อเปลี่ยนมือแล้วครับ
เออวันนั้นวันนั้น
ไม่เข้าครับงัดยังไงก็ไม่เข้าครับ น่าจะไซส์ใหญ่ครับ น่าจะโดนปลาบึกครับงานนี้
ตังตังเฮ้ย โอ้อัดโอ้ หางไง ปลาตัวนี้น้ำหนักได้เลยอ่ะ รับไปรับไปเดี๋ยวมันก็ไอ
เก็บสายไว้ไว้เก็บสายไว้ไว้
โอ้มัน
ตามไหมตามไหมตามไหมยังไงก็ต้องตาม ยังอยู่ไหมเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
เนี่ย เอ้ยซับจนปวดแขนน่ะ
อืม
บึกอะ
บึกแน่งานเนี้ย
บึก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 ยอมรับเป็นบึกอยู่
ขึ้นน้ำแล้ว
ยอมรับว่าเป็นบึกอยู่
อืม
โอ้วิ่งออกขนาดนั้นมันก็หางหรอก จับอ่ ลอยเป็ดลอยไปแล้วของใครน่ะเก็บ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 
ถ่ายคลิปด้วย นู่นครับนู่นก็กินครับดูครับโอ้ปลาลากเป็นลงน้ำแล้วครับโอ้ถึงก็ว่ายลงน้ำแล้วครับโอ้ยสุดยอดครับ โอ้ จัดขนาดไหนครับดูครับ โอ้ มาแล้วครับนี่ก็มาอีกตัวครับเดี๋ยวปลาบึกเราค่อยไปดูครับ นี่อัดโดยแก๊ปครับ ตะเพียนครับตะเพียนไซส์ใหญ่ครับโอ้โหไซโลครับสุดยอดครับ นี่ครับปลาตะเพียนจับหน่อย
ทำไมวัดไม่ถึงวะ
<laughs> พี่สามจับชูหน่อย นะ มาจากไหนไม่รู้ครับมาแอบวัดปลาเขาครับ <laughs> โอ้สุดยอดครับนะ นี่ โอ้ไซส์ใหญ่ครับ บึกแน่ครับบึกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ออกอย่างเดียวเลยครับ ผัดสามนะครับ มีผัดสี่ผัดห้าครับดูจากสถานการณ์แล้วครับ โอ้ยโอ้ มีเรือไหมมีเรือไหมเอาเรือตามไหม ต้องอัดอย่างเดียวแล้ว
กูจะหมดตะปูนแล้ว
เหลือแล้วต้องเหลือแล้ว ถ้าไม่เหลือก็ต้องอัดอะ เอาเจ้าของจัดการเองแล้วครับผัดสี่ครับผัดสี่มาแล้ว มันจะไปพันของเขาเปล่าฝั่งนู้นนะ เอาขาดไปแล้วครับ ขาดแล้วครับโอ้ไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับ ได้แค่โชว์ครับแต่ไม่ได้เห็นตัวครับ
วัดตะปูนวัดตะปูน
เห็นหมดสปูนครับเอาเข้าไม่ได้
วัดตะปูนขาด
ปลาบึกแน่ครับงานนี้ขาดไปแล้วครับ
ต่อเห็นไหม
ครับอาการเป็นยังไงครับ
หักเลยครับ
ไหนครับขอดูหน่อยครับ
ขอหักเลยเนี่ย
นี่ครับโอ้เบ็ดหักครับ
ยืดอะ
เบ็ดหักครับนี่ครับโอ้โห
มันติดฝาอยู่ฝามันออกเลี้ยว
เอามาอีกแล้วครับมาอีกแล้วงานนี้โปรแจ็คครับโปรแจ็คโอ้ โอ้ขันโกงเลยครับ ยอดครับมาอีกแล้วครับ อ่า ตัวเดิมหรือเปล่าสวายหรือบึกอ่ายิ้มได้แล้วครับยิ้มได้แล้ว <laughs> เออ เออ อัดเข้ามาครับมาแล้วครับโปรแจ็คครับ ยอดเจ้าของบ่อครับ อ้าวใกล้แล้วครับสวายครับตัวนี้น่าจะเป็นสวายครับ สวายไซส์ใหญ่ครับดูท่าทางแล้วอ้าวมีสู้ครับมีสู้ด้วย อืม มีเถียงครับมีเถียง อ้าวมาแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ตัวนี้น่าจะได้เห็น อ่ามาแล้วครับน่าจะได้เห็นอยู่ครับตัวนี้ อืม มาแล้วครับอ้าวสวายครับ อืม <laughs> อ่า ลูกชิ้นใครอยากกินมาทอดเอาเองเลยนะครับไม่ขายแล้วครับงานนี้ ไม่ขายแล้วครับ ลูกชิ้นไม่ขายแล้วนะครับใครอยากกินมาทอดเอาเองเลยครับแจก อ้าวโอ้โห action สวยมากครับโปรเจกต์ สุดยอด
สองโลนี่
อ่า
พลาดเลยนะ
โอ้ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
ห้าไหม
ห้าครับ
เอาห้าหกโอเค
มีไซส์ห้าแน่ครับ ห้าขีดหรือห้าโลไม่รู้นะครับ โอ
อืม้
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้โห
ตัวสวยอยู่ ไอ้ลูกตักถึงว่า
อ่าไซส์สวยๆครับ
ดูอยู่มันยังไม่ยอมยังไม่ยอม
อืมใจเย็นครับใจเย็น เอาตัวครับเอาตัว อ่า มาแล้วครับเห็นหน้าแล้วครับมาแล้ว
แกจะได้แชมป์เด้
เออ
ซื้ออะไรมากินเลย
เนี่ยมาแล้ว
ใจเย็น
คลิปหลุดเปล่า
อ่า
โอ้แต่สวยอยู่
มาแล้วครับ
เอาครับมาแล้วเอา
เรียบร้อยครับไม
โอ้ได้แชมป์ไปแล้ว
่ มาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ อ่าไป ถือโชว์ปลาหน่อยครับโปรเจกต์ถือปลาโชว์หน่อยอ่า
โอ้ยออกออกกล้องกัน
นะนี่ครับอ่าไซส์ไซส์ห้าไซส์หกเลยครับ หกน่าจะได้ครับนี่ฝีมือครับโปรเจกต์ครับนี่สุดยอด
ตามได้นะ
มาอีกแล้วครับโปรเบสนะครับ เรา
ไปไม่กระดิก
มาอีกแล้วครับมา สงสัยจะเป็นตะเพียนครับเทพตะเพียน ไปที่ไหนก็ไม่พ้นตะเพียนครับ มาแล้ว โอ้คันไม่โกงเลย
สูงเทียบสูง
<laughs> ถ้าถุงผมก็จะเอาถุงลง YouTube แล้วนะครับ เอ้ามาแล้วครับปลาพลาสติกครับ นี่ครับ สมหน้าคนอัดนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ มาโชว์ปลาหน่อยอ่าสวยงามครับนี่นะครับมาอีกแล้วครับ โปรเบสครับ ขึ้นอีกแล้วครับ ยี่สกครับน่าจะเป็นยี่สกครับ อ่าหมานแท้ครับสุดยอดครับโปรเบสครับ อ่า กลายเป็นเด็กกดทุนอ้าวดูท่าอัดครับเหลือรับประทานจริงๆครับนอนอัดเอาก็ได้ครับโอ้นอนเลยครับนอน โอ้ ยอดครับ เออ ชิวๆครับ เอาขึ้นอีกแล้วซับเลยอือหือ <laughs> มาอีกแล้วครับ น่าจะเป็นยี่สกครับ ลุกทำมันดีๆสิเดี๋ยวมันก็พันกันหรอก เออออก YouTube มะเนี่ย ยอดครับ
เออแผนกตัก โอ้นั่งเฉยกันนี่ เอาอีสกอีสกใส่งามเยอะ ว่า
ครับยี่สกครับไซส์สวยครับน่าจะมีสองโลครับไซส์นี้ ได้ลาบแน่ครับ มาแล้วครับ อือหือเรียบร้อยครับ อ่าโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
โอ้ของแข็งเย็น
โอ้ยไข่เต็มท้องเลย
จิตตุ่มบ่ เออตัวใหญ่หน่อย เบ็ดปลดหน่อย
ไม่ต้องล็อกยกเลย
ตัวใหญ่ยื่นแขนออกหน่อย
นี่ครับ
ยื่นยื่นให้สุด
ยอด
ยืนต่อกันสองแขน
นี่ครับผลงานรวมของทีมงานครับ ทีมงานเราก็มีครับนี่นจิตครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับโปรเบสครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับนี่คนอัดปลาใหญ่ครับนี่ครับอ่าแชมป์ครับโปรแจ็คแชมป์ครับอ่านายาครับสวัสดีครับอ่านี่ครับอาจารย์ลงครับวันนี้มาเลี้ยงส่งอาจารย์ลงนะครับอ่า หมดแล้วครับ อ่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ก็เป็นเวลาสิ้นสุดของวันแล้วครับ เราก็จะเตรียมกลับบ้านแล้วครับ นี่คือผลงานรวมของเราครับ ก็มีผลงานคือสวายสวายไซส์ใหญ่หนึ่งตัวครับ ไซส์นี้ก็ประมาณห้าโลน่าจะได้ครับ แล้วก็ยี่สกไซส์สองกว่าๆแล้วก็ไซส์สวายไซส์โลหนึ่งตัว แล้วก็ตะเพียนไซส์สวยๆหนึ่งตัวครับ เอ่อวันนี้ก็พอได้วัดอยู่ครับ ปลาไม่ค่อยกินครับ อ่าก็ยังไงก็ฝากนะนะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ติดตามช่องน้าต้อสายจ๊าก Fishing on tour ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ร้อยนู่นแหละ